สถานที่ท่องเที่ยวนะครับในช่วงวันหยุดยาวเช่นเดียวกันครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่นะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวเกี่ยวกับดอกไม้ที่บ้านดอนตันตำบลเหมืองแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ครับซึ่งบรรยากาศก็สุดคึกคักแล้วก็มีเงินสะพัดในหมู่บ้านจำนวนมากครับ คุณผู้ชมครับในช่วงหยุดยาวประชาชนและนักท่องเที่ยวนะครับพากันไปชมความงดงามของนาข้าวและแปลงไม้ดอกของสวนป้านกเอี้ยงครับที่บ้านดอนตันตำบลเหมืองแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ครับนี่ฮะโอ้โหบรรยากาศภายในสวนของป้าเนี่ยคนคึกคักเลยครับ ซึ่งในสวนนี้นะครับมีพื้นที่กว่าห้าสิบไร่ครับแบ่งเป็นปลูกข้าวสามสิบไร่ซึ่งกำลังออกรวงและที่เหลือนะครับเป็นแปลงดอกไม้ที่สวยที่สุดของตำบลเหมืองแก้วด้วยความหลากหลายของพันไม้ครับมีทั้งดอกมาการเรสสีม่วงคัตเตอร์สีขาวสร้อยทองเหลืองซึ่งในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะครับก็จะเป็นคิวของดอกซันเวียสีแดงสีขาวและสีน้ำเงินและก็ดอกเอสเตอร์หรือว่าดอกกระดาษที่จะออกดอกนะครับ
ค่ะซึ่งสวนป้านกเอี้ยงนะคะก็เก็บค่าเข้าชมเพียงแค่ห้าสิบบาทพร้อมกับให้บริการรองเท้าบูทเดินลุยท้องนาหมวกปีกและร่มกันแดดฟรีค่ะก็ส่งผลให้เงินสะพัดไปทั่วทั้งหมู่บ้านชาวบ้านก็มีรายได้จากการรับฝากรถยนต์คันละยี่สิบบาทรถจักรยานยนต์สิบบาทและก็ยังมีรถพ่วงนะคะมาให้บริการคนละยี่สิบบาททั้งไปและกลับค่ะแล้วก็มีพ่อค้าแม่ค้านะคะลูกชิ้นทอดไอศครีมและเครื่องดื่มก็มาบริการถึงที่สวนก็พลอยขายดีกันไปด้วยค่ะ
ไปดูอีกหนึ่งที่ครับที่สวนไม้ลุงตันของนางเลิศนภาพุทธวิเศษครับอายุห้าสิบเก้าปีครับได้เล่าให้ทีมข่าวฟังว่าแต่เดิมนั้นนะครับตนเองเนี่ยไม่ได้เปิดเป็นสวนนะฮะแต่เน้นตัดดอกขายเป็นหลักนะครับมีทั้งดอกกอเฟน่านะครับเวอร์วีน่ามาการเรตคัตเตอร์สีขาวซึ่งเมื่อปีที่แล้วนะครับก็เปิดให้เข้าชมเพียงสิบวันเท่านั้นกลับมีรายได้มากถึง สองแสน บาทครับซึ่งในปีนี้นะครับก็เลยมาทำแปลงดอกให้นักท่องเที่ยวเข้าชมตั้งแต่ต้นฤดูเลยไปจนถึงนู่นเลยฮะสิ้นปีจนปีใหม่เลยครับซึ่งคาดว่าในปีนี้เนี่ยตนเองเนี่ยจะจับเงินล้านอย่างแน่นอนครับ โดยตนเองครับมองว่าได้เห็นโอกาสซึ่งเป็นหมู่บ้านเล็กๆนะครับและก็มีการทำเกษตรแปลงใหญ่ในการปลูกต้นไม้ทำให้นักท่องเที่ยวหลั่งไหลเข้ามาในชุมชนในหมู่บ้านจนกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมแห่งใหม่ที่บอกว่าห้ามพลาดเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นที่รู้จักของคนทั่วไปแล้วนะฮะ
ค่ะ
โอ้โห
สวยงามมากๆเลยนะคะมีหลากหลายสี
ครับ อืม ก็เหมาะกับหน้าหนาวด้วยนะฮะบางคน่ก็ไปถ่ายรูป
ใช ค่ะ
พรีเวดดิ้งนะฮะ
อ่า
งานแต่งงานนะฮะหรือว่ารับปริญญาเนี่ยฮะก็ไปถ่ายกันได้นะฮะโอ้โห
ค่ะ